ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็เพิ่งมาเปิดเจอคอมเมนต์นะครับเพิ่งมาเปิดเจอคอมเมนต์ว่าทำไมไม่บอกราคาปืนนะครับ ซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะครับทุกคลิปนะครับทุกคลิป ปืนกระบอกนี้นะครับผมซื้อมาในราคา 26,000 บาทนะครับ ฟังกันดีนะครับ 26,000 บาท ฟังไม่ผิดนะครับก็คือ 20,000 นะครับกับอีก 6,000 บาทแล้วก็มีค่าตัดโอนอีก500 บาทนะครับแค่นั้นนะครับแค่นั้นเลยนะครับไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรนะปืนนี่ก็ประมาณนี้นะครับเป็น ตัว training นะครับตัว training มี FC ถามผมมาว่าทำไมไม่บอกราคานะก็คือราคานะผมบอก ทุกคลิปเลยนะครับแต่อาจจะ FC อาจจะ ฟังยังไม่ถึงท่อนที่ผมบอกนะว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็คือนั่นแหละครับราคาอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับหรือที่เราบอกว่า 26K นะประมาณนี้นะครับนี่คือภาษาในการเล่นปืนนะครับ 26K มันมีกฎ YouTube นะก็คือห้ามบอกราคานะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมยอมผิดกฎนะครับก็คือนี่แหละครับ 26K นะครับก็คือ 26,000 บาทนะครับคลิปนี้กระจ่างนะครับเป็นปืน โครงการนะครับเป็นปืนโครงการ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับแต่ก่อนนะครับนี่กระบอกนี้เลยนะครับซื้อเมื่อปีเดี๋ยวผมดูปีนะครับจำไม่ได้นะครับจำไม่ได้ เป็นปืนปี63นะครับปี63ปีนี้ปี66นะครับราคาดีดขึ้นมามากสำหรับเจ้าตัว training นะครับต่ำๆนะครับมีอยู่ที่ 30,000 บวกทุกตัวนะครับตัว training นี่คือเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับ457แล้วนะครับตัวที่ถูกสุดแล้วในรุ่นนะครับ ถูกสุดในรุ่นก็คือตัว training นะครับตัว training เหตุผลที่ผมเลือก training นะครับก็คือ1นะครับลำกล้อง24นิ้วเหมาะกับสายล่า2นะครับราคาถูกที่สุดแล้วนะครับ3เรื่องของลายไม้นะครับนี่ดูลายไม้นะครับลายไม้ตัว training จะเอกลักษณ์มากจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่คือตัว training ลายไม้จะเป็นแบบนี้ทุกกระบอกนะครับทุกกระบอกเลยนะครับ อันนี้คือเป็นปืนโครงการนะครับแล้วก็ ราคาก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับ 26,000 บาทนะครับแค่นั้นนะครับไม่ได้ซื้อมาแพงกว่านั้นแล้วก็ไม่ได้ซื้อมาถูกกว่านั้นนะครับมี FC ถามกันมานะครับ ก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็มายิงปืนอยู่ที่สนามนะครับก็ลงคลิปไปแล้วนะครับ2คลิปเมื่อกี้นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับก็เดี๋ยวมีโอกาสผมจะ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับลงคลิปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว สักประมาณต้นเดือนหน้าเดี๋ยวจะพาไปยิงนกยิงหนูยิงปลานะประมาณนั้นนะครับช่วงนี้ก็หน้าฝนไม่อยากไปไหนนะครับนี่ฝนจะตกแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ หรือใครมีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสอบถามกันเข้ามาได้นะครับมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืน.22นะครับนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับสวยมากนะครับปืนก็อาจจะมีรอยนิดนึงนะครับผมเอาไปยิงเข้าป่านะครับปืนเข้าป่าก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะมีรอยบ้างนิดนึงนะครับ มีรอยขูดรอยอะไรนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่า รวมๆแล้วก็สวยดีนะครับ นี่นะครับ ก็กระจ่างนะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องราคานะครับเรื่องราคาก็เท่าที่ผมบอกไปนะครับ 26K หรือ 26,000 บาทบวกค่าตัดโอนอีก500ปืนนี้ซื้อมาแค่นั้นนะครับ ซื้อมาแค่นั้นนะครับไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรนะครับก็มี FC มาคอมเมนต์นะครับบอกว่าผมไม่ยอมบอกราคานะครับ ก็บอกแล้วนะครับ ราคาผมบอกไปทุกคลิปนะครับ แต่เราอาจจะดูไม่ถึงนะครับ ดูไม่ถึงคลิปตอนที่ผมบอกนะครับ ดูไม่ถึงท่อนที่ว่าผมบอกราคานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้คลิปนี้นะครับ มีอะไรที่สงสัยก็สอบถามผมเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ อะไรที่ผมตอบได้ ผมก็จะทยอยตอบให้นะครับ ทยอยตอบให้ ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้